เวลาน้อยเวลาน้อย
เรื่องบอลไม่เอาแล้ว ก็คุยกันเป็นปกติก็แบบต้องถามแบบเขามีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็มีปรึกษามีอะไรกันบ้าง
เออ เอ
ถามกันไป
ได้ได้ได้
อ
ถามกันไปถามกันมาเออ
เออ ได้มาเยอะไหมคะ
เออ
แบบว่าเก็บนู่นเก็บนี่อะไรเออ
ได้มาเยอะได้มาเยอะเลย
เออเริ่มเริ่มมี
เขาเขามีแนะนำอะไรเราบ้างเขามีอะไร
plan เออ
เอาไปเอาเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
อ่าอ่ะในใจตอนนี้เริ่มมี plan เริ่มมีอะไรในการจะเซอร์ไพรส์
ปิ๊งปังไหม
เนี่ยกำลังปรึกษากันอยู่เลยอะยังยังยังไม่ยังไม่
หรือยัง อ่ะ
final เลย
หลังเวทีเมื่อกี้ก็ยังคุยกันอยู่แล้ว
เอ
อ๋อเหรอ
ว่าแบบยังไง
อ
คุยเรื่องขอ
ดี
เออ
แต่งงานเนี่ยนะ
เปล่าเรื่องบอลเนี่ยแหละ
เอออ่ะคุณหมากคุณหมากให้คำแนะนำยังไงบ้าง
อุ้ยอุ้ยไม่มีอะไร
เออ
โอ
ครับก็ก็เขาถามอะไรอ่ะผมยังตอบไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
้ ย
อืม
ใช่เขากำลังอยู่ในพะวงภวังค์ของเขาความ
เออก็
เออ
เออ
สุขของเขา
เออ
คือตอนนี้ณเดชน์เองก็คือเตรียมตัวที่จะไปงานใช่ไหม
ขอเขาขอพี่หมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เตรียมไปงานเตรียมไปงาน
ไปงานเดินไปงาน
ใช่
เออ
เออ
คือตอนนี้ก็ก็คงจะเป็นเพราะว่า
ใช่
เราก็รอนะครับ ว่าถ้าแบบเพื่อนเจ้าบ่าว
อืม
อืม
ก็เราก็ต้องรอรับฟังว่าเออเรามีตรงไหนที่เราช่วยเขาได้บ้าง
อ่า
อ่าเพื่อให้เขาแบบแบ่งเบาภาระของเขาได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
เออณณตอนนี้แจกแจงหน้าที่ยังฮะในงานเป็นเป็นอะไรบ้าง
ยัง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 
เพื่อนจะมา
อืมอืม
ยังไม่ยังไม่มี detail อะไรมากมายแต่เรารู้แล้วว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย
เออเออ
ใช
ครับที่ไห่นอะไร
เออคุณหมากคุณดูยิ้มยิ้มเนาะเหมือนมันมีอะไรอยากจะพูดออกมาเมื่อกี้
แบบเขาแค่ไม่อยากให้ผมพูดมาก
เหมือนมีอะไรอยากจะ
ตอนนี้เขามองหน้าผมคือโอเคมึงหยุดได้แล้วอะไรเงี้ย
ถูกแล้วไม่ถูกแล้วถูกแล้วเขาพูดถูกแล้วนั่นแหละ
เออ เออ
พี่หมากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะความคืบหน้า
เออ
ไม่มีเลยครับตอนนี้ไม่มีไม่หมายถึงว่าอัปเดตก็คือเราก็เนี่ยมาคุยกับทางเพื่อนๆแล้วว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงต้องเตรียมอะไรบ้าง
อืม อืมอืม
อืม
เอ่อมีงานวันไหนเมื่อไหร่ช่วงไหนบ้างที่
ครับ
อืม
มันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่สิ่งที่ณเดชน์เล่าก็คือเหมือนณเดชน์เป็น
อืม
organize เลยเนอะ
นี่แหละ
เหมือนรู้
ใช่แล้วเขาเต็มที่มากเลยนะเขา
เออ
จริงเหรอ
ผมได้ข่าวมาว่าเขาเต็มที่มากเขาพร้อมมากเลย
ครับเป็น เป็นการศึกษาดูงานหรือเปล่าครับพี่ณเดชน์
สมมติงานเขามีหนึ่งวันผมอยู่ที่นั่นทั้งอาทิตย์ครับ
เออ
พี่หาเรื่องให้ตัวเองนะ
คือเราตื่นเต้นแทนเขาหรือยังไงคะตื่นตื่นเต้นแทนเขาหรือไงคะ
หาเรื่องเที่ยวหาเรื่องเที่ยว ฮะ ผมว่ามันก็น่าตื่นเต้นแทนเพื่อนเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเออมันก็แบบเออเนาะ
อืม
ผมก็ตื่นเต้น
เออ
เนี่ย
ครับใช่คนแรก
อืมอืม
ใช่เออใช่
ใช่ตั้งตั้งแต่เขาขอแล้ว
อยู่ทุกขั้นตอนเอออยู่ทุกขั้นตอนตั้งแต่วันแรกที่เขา
ฮะ
ใช่
ครับผมใช่ครับ
อืมอืม
งานแต่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่หมากตอนนี้
โหเยอะเยอะครับขึ้นหน้าเรื่อยๆแล้วก็มีอัปเดตเรื่อยๆแหละแต่ว่าเราก็เราก็แค่ไม่ได้บอกใครนั่นเองเออเพราะว่างานก็ล่าสุดก็คือบอกไปก็คือมีงานที่ต่างประเทศกับที่ไทย
อืม
ก็ตามนั้นครับตามนั้น
อืม อืม
พี่พี่พี่แบร์ล็อกคิวแล้ว
ครับที่บอกไงครับมีวันเดียวผมไปทั้งทั้งอาทิตย์เลย
เออ
ครับ
เออ
ไปเที่ยว
อืมปาปาร์ตี้สละโสดตอนนี้เริ่มเริ่มคิดยังคะ
พี่พี่แบร์ไปด้วยทั้งสอง
ต้องมีไหมเพราะว่าเป็นแก๊งเดียวกัน
ต้องมีให้เขาไหม
รวมไหมรวมกับ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังยังยังไม่ได้คิดเพราะว่าผมก็รอทางเขา
ทีมไหมหรือแยกเฉพาะผู้ชาย
อะไรตกลงวันเวลาอะไรกันอย่างนี้ครับผมใช่ใช่
อ่า อ่า คุณหมากล็อกวันปาร์ตี้สละโสดหน่อยอยากเห็น
ฮะอยาก
ปาร์ตี้สละโสด
อยากเห็น
อยากเห็น
อยากเห็นภาพ
อยากเห็นว่าเออมันจะจอยขนาดไหน
อ๋ออยาก มันมันต้องมีภาพไหมหรือว่า
มีมีแอปถ่ายถ่ายถ่ายออกมาให้ดูหน่อย
เอารอรอรอได้ก็รอดูแล้วกันน่าจะน่าจะเป็นเพลง
เราจะเลือกภาพที่ดีที่สุดออกมา
<laughs>
รอดูรอดูใช่เพราะว่าเราก็อ่ะเราก็บอกได้ว่าก็สละโสดก็คือต้องแยกแหละชายหญิง
เออ
ใช่ใช่
เนอะ
ฝั่งนั้นเขาก็ไปเตรียมตัวในฝั่งนี้เราก็แบบเออ
แต่พี่หมากบอกแล้วว่าขอแบบสบายๆไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องมีกิจกรรมเยอะ
เออ อย่าเหนื่อยนะ
เออ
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 ไม่มีธีมไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยเหรอคะในงานวันสละโสดเงี้ย
เออ
อันนี้ต้องเป็นทางทางพวกผมเป็นคนเซอร์ไพรส์
ใช
อ่าเออ
่
กลัวไหม
น่ากลัวจริงๆ
ไม่แต่แต่แต่ดูฝั่งณเดชน์เหมือนอยากรู้แล้วมีธีมไว้แล้ว
ฮะยังยังยัง
คือคิดภาพไปแล้ว
ยังไม่ค่อยตกผลึกเท่าไหร่ครับ
เออ
แต่เขาบอกว่าแบบความคิดณเดชน์ค่อนข้างที่จะเหนือเกินความคาดหมายจะคาดเป็นอะไรที่
เออ
ได้เลยครับต้องสนุกแน่ๆเลย
คาดไม่ถึง
เออ
จริงๆจริงๆรอรอรอเลยรอเลยครับ
เออ เออ อ่ะแล้วเดี๋ยวเริ่มเริ่มมีการคุยกับเพื่อนๆยังคะว่างานจะเป็นประมาณไหน
ของพี่หมากใช่ไหมครับ
ของของงานสละเขา
เอ่อ มีปรึกมีมีเขาเรียกว่าถามโยนคำถามไปให้พี่หมากแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบชิลมากอะไรก็ได้มัน
เออ
อา
เลยเป็นโจทย์ที่แบบเราค่อนข้างที่จะยาก
ยาก
เออ
อ่าเราก็ต้องมานั่งประชุมกันแบบ ในกลุ่มว่าแบบจะเอายังไงดีจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาจดจำวันนี้ไปแบบไปไปอีกนานอะไรอย่างเงี้ย
เออใน
ต้องเอาให้ ต้องเอาให้จำเลยใช่ไหมคะ?
ในกลุ่ม ในกลุ่มมีใครบ้าง
ฮะ
ในกลุ่มมีใครบ้างทำไมดูเหมือนในงานมีแค่เราสองคน
จริงๆพี่หมาก พี่หมากก็เราก็ถามว่าเขาอยากให้มีใครบ้างพี่หมากก็บอกว่าเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้แหละประมาณนี้
ใช่เพื่อนเราก็มีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
เออ อ่า อ่า
แต่ต้องเอาให้จำไม่ลืมเลย
เออ แต่ต้องไม่ลืม
เออ
เออ
ถามถึงวาเลนไทน์แต่ละคู่อะของคู่พี่หมากก่อนสิบปีเป็นไงฮะวาเลนไทน์ปีนี้
สิบปีก็ปีนี้ก็น่ารักน่ารักครับผมก็พาที่บ้านไปเอ่อกินข้าวพอดีว่าคุณพ่อคุณแม่มาจากต่างจังหวัดด้วยก็เลยพาไปกินข้าวด้วยกันทั้งสี่คนเลย
เป็นคู่มั่นปีสุดท้าย
เป็นคู่มันปีสุดท้ายใช่ครับที่เอ่อปีสุดท้าย
เนี่ย
อ๋อ
ที่จะได้ใช้คำว่า fiancé
เออ
ครับผมต่อไปก็ไม่ได้ใช้ละ
เกิดทำไมอ่ะ
เออเออตอนแรกก็ไม่ได้คิดครับเออน้องมาบอกอีกทีว่าเอ้ยเออนี่จะเป็นปีสุดท้ายแล้วอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออรู้สึกว่า
อืม
เออมันก็น่ารักดี
อ่ามีมีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะหรือน้องมีอะไร
อืมก็มีช่อดอกไม้ให้นั่นแหละครับเออของขวัญลืมให้ฮะอยู่ที่บ้าน พูดจริง ลืมให้
อ่าแล้วไอ้ที่เตรียมไว้ที่ตอนแรกวันเกิดอ่ะอ๋อคือจะให้อันนั้น
นั่นแหละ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  ลืม
เออ
ซื้อไว้แล้วก็ลืมครับ
อ่าอ่าของพี่แบร์ริมระเบียง
อ่า
ครับ
โรแมนติกอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ของงานวาเลนไทน์เรา
ครับผมก็เหมือนกันครับทำอาหารกินกันนี่เขาก็ทำอาหารกินกันง่ายๆครับ
เออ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 
อืม
ผม
ทำไมถึงเป็นคอนเซ็ปต์นี้คะปีนี้
อืม
ก็ ทำงานด้วยยุ่งๆด้วย ก็แบบอยากอะไร back to basic บ้างอะไรประมาณเนี้ยฮะใช่
อร่อยไหมอร่อยไหมกับข้าว
อร่อยดีครับพี่
เดี๋ยวทำเอง
เดี๋ยวผมทำให้กินวันหลัง
แลกกันทำดีกว่าเออเออเออเดี๋ยวเอามายื่นอย่างนี้แล้วก็นั่งอย่างนี้นะ
อร่อยอร่อยอร่อยเออได้
อ่ะเพราะของณเดชน์วาเลนไทน์ว่าหวานแล้วแต่ว่าวันเกิดแม่แก้วหวานกว่ากับแคปชั่น
เออ
อ๋อครับผมครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีก็ happy ครับแม่ happy
ว่าที่ลูกสะใภ้อะ
ครับครับทุกคน happy เราก็ happy แล้วครับผม
อืม
เขินนะ
ฮะ
คุณพอเห็นที่แคปชั่นที่แม่
ก็ก็เขินอยู่นะครับก็เขินอยู่ว่าแกก็ไม่ค่อยได้เรียกเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็ดีดี
อย่างนี้ก็เรียกคือให้ชินปากใช่ไหม
ก็คงก็คงก็คงประมาณนั้นแหละมั้งครับ
ว่าที่ลูกสะใภ้ พี่ยาย่าค่ะ
เป็นการซ้อมเป็นการซ้อมเรียกไปก่อนนะคะพี่ณเดชน์เป็นการซ้อมเรียกไปในตัวหรือเปล่าคะ
ฮะ เอ่อก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
เออ แล้วเวลาเจอเจอ
พี่พี่ก็ถามไม่พี่พี่ก็ถามว่า
ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับ
เออ
แบบเออเหมือนจะเร็วๆนี้ยังไงก็ไม่รู้แบบเออ
เอ อ
รู้สึกกดดันมากเลยเนี่ยเออคือมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเออ
เออ
ให้ซีนเพื่อนก่อน
ครับครับก็ต้องแบบว่า
อืม
ไอปีกับ
ดูแลงานเขาก่อน
แหมขอบคุณครับ
เอ
อ่ะโอเค
อ
เอาเขาถามอีกเรื่องเรื่องธุรกิจ
อ่า
ธุรกิจเออ
ที่ทำด้วยกันรองเท้าอ่ะ
อ๋อเพราะว่าทำด้วยกัน
tie-in tie-in
เออ tie-in เหรอ
เออ
ครับพูดได้เหรอ
อ้าวเล่าไปเลยเล่าพูดได้
พูดได้ส
เราอ่าเราสองคนก็เปิดธุรกิจด้วยกันถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมก็เป็นร้านเอ่อ
ิ
Shoe and
แบ็กสปา
Bag Spa นะครับผมอยู่ที่เนี่ยสยาม
ครับผม บี ที เอส สยามเลยข้างในเลย
ครับผมถ้าใครอยากซ่อมรองเท้าหรือเอากระเป๋าหรือว่าเอาของใช้สูทเสื้อผ้าที่แบบซักยากๆไม่สามารถซักเองได้เนี่ย
อ่า
เอ่อก็เอามาให้ที่ร้านเราก็ได้
มันไปได้ไอเดียมาจากไหนกับธุรกิจเนี่ย
อืม
ได้ไอเดียมาจากที่เราก็มีของของเราที่แบบเราอยากดูแลจริงๆเลยอ่ะว่าแบบพอใช้แล้วเราแบบมันเลอะอะไรเงี้ยเราไม่รู้จะหาร้านไหนที่เราไว้ใจได้เราก็เลยเปิดขึ้นมาเลย
อืม
สองคน
ทำสองคนแล้วก็มีอีกสองคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม
อ่า
เรื่อง dry cleaning โดยเฉพาะเรื่องทำสีกระเป๋าแล้วก็ทำเรื่องรองเท้าโดยเฉพาะ
ใช่ ครับ
อืม
ครับเข้ามา
เป็นธุรกิจคู่กันครั้งแรก
ใช่ใช่ครั้ง
ใช่
จริงๆพอเพื่อนมาทำธุรกิจด้วยกันมันต้องคุยกันมากขึ้นหรือว่ามันยังไงเพราะบางทีข้อมันอาจจะไม่ตรงกัน
แรกเลย แปลกไหมว่ามันเป็นความสบายใจที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราไว้ใจกันได้เลยที่เราไม่ไม่ไม่ได้ตกลงอะไรกันมาก
ใช่แล้วมันหน้าที่มันชัดเจนนะครับแล้วก็แต่ละคนมันก็สนิทมากจริงๆแล้วแบบเราสองคนอ่ะไม่ได้มองว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบต้องเป็นธุรกิจจริงๆอ่ะเราอยากทำแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม เอออยากทำอะไรสักอย่างด้วยกัน
อืมแต่ละคนมีหน้าที่อะไรอ่ะ
เออ
ก็เรา <laughs> มีหน้าที่อะไรวะ
<laughs>
ก็มีหน้าที่บอกนี่แหละว่าเออเรามีร้านตรงนี้นะ
ใช่
อ่
ใช่ครับ
ใช่
า
เออ
พีอาร์
ก็มาใช้บริการได้
เป็นพีอาร์
เป็นพี อาร์ แล้วก็เป็นนายทุน
หาลูกค้าเข้าร้าน
เป็นนายทุน
เออ
เออ
ใช่ครับแต่ว่าเพื่อนอีกสองคนอ่ะก็คือผู้เชี่ยวชาญจริงๆเขาเปิดมา
อ่า
ครับผมใช่
นานเขาทำมานานใช่ครับ
ลงทุนเยอะไหมคะการทำ
โอ้ยหลายร้อย
เรื่อย
หลายร้อยล้าน
ร้อยร้อย
อ้าวลงทุนนะนะ
ๆร้อยที่ฮะได้ที่นี้ที่เดียว
เออ
เออ
ลงทุนเยอะไหมลงทุน
ผมว่าสมสมเหตุสมผล
อืม
หลักล้าน
ใช่ใช่
ครับสมเหตุสมผล
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมาก